พบกับ你问
我答。
อาจารย์บีและอาจารย์ซูคณะศิลปศาสตร์สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์
สวัสดีค่ะ
大家好，
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ你问我答
你问我答。
อาจารย์ซูวันนี้เราคุยอะไรกันดี
哦，那มีเธออะไรมาเนี่ย
เอ้า อันนี้คือตุ๊กตา Nutcracker อ่ะเพิ่งไป F มานะ เมื่อวันที่ 4 เดือน 4 น่ะ เนี่ยถูกมากๆเลยตำมาเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้น่ารักจังเลย อืม อ๋อ F คืออะไรครับ ตามคืออะไรครับ
เอ้าหนีไม่รู้ได้ไง นี่มันเป็นภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะ
เหรอ
F ก็มาจาก CF นะคะ ที่แปลว่า confirm แล้วก็ตำเนี่ยเป็นภาษาอีสานนะแปลว่าพุ่งทะยานไปเลยหัวก็ไปจัดมาเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะภาษาจีนล่ะคำว่าไลฟ์ขายของออนไลน์เขาพูดว่าไงอ่ะ
อ๋อไลฟ์ของภาชีว่า直播带货
直播带货
ถูกต้องแล้วครับ
โอเค แล้วคนจีนกับคนไทยเวลาเขาไลฟ์ขายของนี่เขาเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงคะจันซู
ผมคิดว่าต่างกันนิดหน่อยนะครับ ต่างกันที่คนไทยซื้อของผ่านช่อง คอมเมนต์นะครับ
อืม
แต่ว่าคนจีนที่ซื้อของหรือว่า下单ผ่านลิงก์หรือว่า链接นะครับ
อ๋อค่ะใช่เพราะว่าเวลาคนไทยเขาเชียร์แขกเนาะให้ลูกค้าแบบซื้อของแล้วบอกคอมเมนต์เลยจ้าคอมเมนต์เลยจ้า10
อืม
วิ10 วิ10 วิ F เลย F เลยของคนจีนล่ะ
คนจีนไม่เหมือนกันนะครับคือว่า3
อ้าว
2 1上链接，抓紧下单下单下单。
อาจารย์ซูดิพูดเหมือนเป็นพ่อค้าเลยนะ
โอ้แน่นอน如果喜欢别忘了点赞、收藏、转发哟。
เรามาพบกับพวกเราในสาระดีๆได้ทุกวันจันทร์สัปดาห์แรกของเดือนนะคะ ในรายการ 你问
你问我答และรายการ不问也答ได้ทุกวันจันทร์สัปดาห์ที่
我答
3 ของเดือนนะครับ
เราพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
下期见，拜拜。
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดสาระดีๆจากคณะเรานะครับ